ได้บาดนี่อันนี้
แต่จะใส่คำว่าเจ้าบ้านได้ยังไง
อันนี้ของป้า อันนี้ของป้า
อันนี้ปลาเขานี่
ของป้าเด้อ นี่เด้
ปลาเขาหรือเป็นน้ำแท้
อ
เอาก็แบบไม่ติล่ะ
อ่าใกล้เบิดแล้ว
จะควบไม่ได้ผมจะควบไม่ได้
อืม
ใส่กินได้อยู่
จับบ่ได้ว่าจะกินข้าวอยู่
มันจำได้ มันจำได้
ว่าจะกินข้าวอยู่อ้าวโอ้ลวกผัก
เอาเอาเอา กินน้ำกันผสม
ไม่เจอกันนาน
บาสม กำลังสร้างภาพสวยงามอยากสมควร
บ่แม่นมันอันนั้นซื่อๆนั่นเด้อ
โอแม่นตีนมันซัก
ตีนแซกโอ
เออ
โอ้ มัน้ก็ซักแม่นแต่วะ
ยสมเลยนะปวดแล้วปวดแล้ว
โอ้ยมัน จังสินะ
โอ้
มันงอรถมันดีดโอ้ยของเขาดีดแต่เลย
ย ว่ายังกินซักแม่นนะ อ่า
แกะซะก่อนบานนี้ อ่ะแม่แม่แกะให้
ปุ่น
เบ้ยใส่หอนแม่แก
แม่แม่แกะให้แน่นี่ถ่ายคลิปก่อน
อันนี้ก็บอก
ตายเกมก่อน
ถ่ายคลิปจะสมควรแกะสมให้ลูกสาวกินพี่น้องเลยสม
อ้าว
สมงัว
แต่น้อยจนใหญ่
ว่าจะมากินแกงหน่อไม้สมใส่ปลาดุก
สมงัวนี่
แต่น้อยจนใหญ่ก็เลี้ยงบ่แม่ให้แน่มัน
สมงัวสีแดง
อืม
เฮาซ่องสีแดง
ไปใส่อีก
สมงัวนี่ก็แต่ง
ห่วย แต่หน่อยก็เลี้ยงมาแล้วก็ใหญ่มากแกะให้ได้เป็นหยัง
โอ้
เลี้ยงแล้วก็หอดซาเถาบ่โลด
ย ก็สิได้เป็นรถมาอีกเด้
มึงว่าจังซั่นบ่
เพราะว่ามันมัน
กูก็สิได้ว่านำกัน
ก็ห่อห่อก็ห่อแล้วว่าหั่นอันนี้เนาะ
ตั้งใจ
เป็นเบิ่งชิมก่อน
อ๋อไม่ได้ว่างเลยที่มัน
อันนี้
มันก็พริกหน่อยมันบ่มีเว้ยโอ้เสียดายเสียดาย
พูนโยน
ห่อแล้วว่าหั่นนี่ดิ
ล้างห้องน้ำอยู่ร้านเอ้ย
มันชมพอดีมันมัน
ตอนมันมันบ่
บ่แม่นล้างห้องน้ำอยู่ข้างกันโรงสีโอเค
สีขาวแกงมาหอย
โอ้พริกหน่อย
อืม
นี่
อืม
โอ
อีพอเดี๋ยว้
ย ไปท่านี่แบบแต่กำลังสิแล้วแล้วเขาบันยางไปวัดอันนี้
พออยู่เจ้าบอก
ประสานแล้วเนาะบ่
แล้วก็
เป็นพ่อนอนบ่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามากินข้าวร่วมกัน
บ่เรานอนแล้วเราว่าเราไปถือฝนหน่อยหนึ่งแล้วเราเรานอนเลย
อืมเราไข่แล้วอะ
อืมแล้วใคร
เรานี่เลย
เราเป็นซี่อืดๆดาดๆต้นโต
คัน เออเพราะว่าฝนรินใส่เราเราเป็นจั่งซั้นตั่วอืม
คนขึ้นใจแล้วขายเลย
เดี๋ยวจักหน่อยเราก็ตื่นแล้วเราก็ตื่นมาแล้ว
อืมห่อห่อนี่คือห่อใหญ่หมูเนาะ
หมู
หมูอืมอืมอืมขายได้บอกพริก
แกอยู่แบบแกอยู่แบบอันอันนั้นนะ
นี่ อืมเอาออมหอยแกะเลย
ช่วงประมาณ
เอามา
ประมาณบางบ่ายสองบ่ายสามข้อยก็ห้าวไปเติบหนึ่งแล้ว
ผมไม่กินบอก
ก็เลย
แกะเข้ามาเนี่ย
ปะพอแล้วอืมพอแล้วเนี่ย
กันกันกันก็ละกินฮะ จบเลยของเท่านะจบ
ถ้าเรากินบอก
กินข้าวบ่
เลย
มันจะหอดยุ่ง
มาเด้อ FC
กินข้าว
อะไรล่ะ
เด้อ
โลดเอ้า
จบ
มากินข้าวนำกันเด้อครับผม
จบเลย
จริงๆกันหิวข้าวหิวข้าว
ผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผม
ตอนนี้เราก็มากิน
ขอบคุณ FC ที่กด
เก็บมันไปกิน
ข้าวนะคะ
ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
เฮือนอัน
กดกระดิ่งนะ
ป่าอัน
มากิน
ครับสวัสดี
เด้
ข้าวกัน
ครับสวัสดีครับ
อืม จบแล้ววะห้องโต
มา
โอ้เอาแต่โดนเอาแต่โดนโดนพ่อจบแล้วล่ะอ่ะเฮาก็อยากเขาอยู่
ซื้อบอก กินข้าวห้องก็หอดห้องก็หอด
อยากซื้ออันโต๊ะ
หาเอาพริกอ่อนมา
บักพริกอ่อนคือต้องสิบ่มีบักพริกอ่อนคันบ่อยู่เฮือน
มากินข้าวมากินข้าวค่ะ แล้วฝนแกะ แกะอะไรนะ
แกถุง
แกงหอย
เดี๋ยวทุ่งหอย
อืม
แกงหอย
กำลังกินข้าวอยู่ค่ะทุกคน
บ่ได้กินดอกค่ะทุกคนเอ้ยบ่ได้กินดอกถือขาไผขามัน
แต่คนไทยคลิปนี้เนี่ยเริ่มเบิ่งก็จะเมสมควรเนี่ย
ป้าขา
อ่าข้าขา
แม่ มันตาย
ขาดขาบ่ได้
ฮะ
คือเมสมควรกันเบิ่งแล้วนี่กำลังเทศแกงหอยอยู่
เออ
คือคักว่ะ
ทุกคนคาขา
ข้าขาข้าขากล่องพี่น้องเลย
เออ นี่บ่ได้กินดอกปวดแขนกับปวด เบิ่งเด้อปวดแขนกับปวดบ่ค่าขาค่าอยู่สิ
คอยบอกว่าเฮ้ยพอมารับ เขาบอกเฮ้ยพอมารับผิดชอบหน้าเขาเลย
โอ้ ค่า FC
บักนึงลงแล้ว
ฮะ
ให้มันจิ้มแล้ว
แล้ว
ลงแล้ว
บ่ได้ค่าขา
มันเลยค่าเสียงเพลงเลยมันลงเลยพุ่นนะ
โอ้ บางนี้บ่มีขา
ค่ายังอีก
ขากล้อง ขากล้อง
สำหรับคลิปนี้ก็
นี่กับซีร่องคือกันบ่
สิกินข้าว
ปลาส้ม
เขาหิวข้าวบ่มันไปส่งมาพี่น้อง นี่
ปลาส้ม
มันกินเพื่อเตย
ทักทายป่ะ
ถ้ามันกินเพื่อเตย
อย่าเฮอมันกิน
ว่า
กินข้าวอยู่กินที่ให้มันกินที่หลัง
ว่า
คนกินอิ่มก่อน
กินข้าวอยู่ผัดแล้วมียังกินน้ำยำกว้างเลยพุ่น
อยากเข้าเฟรม
เฮอมัน
อืมโอเคโอเค
เฮอมันหูจักว่าตอนนี้คนกินตอนนี้หมากิน
กินข้าวกันเนาะกินข้าวกันเนาะ
ใช่
กินข้าวกันมันอ่อนเท่าไรนะเฮ้ย
อืม
นิสัยมันแต่เก่า
แต่มันไว้ค่ะเธอเธอเพลง
เอาข้างไปกันปะเขา
เอ้าประจบจำมาละทายต่อไปปิดจะก่อนไป
อย่าเข้าไป แม่มาดูแม่กินข้าวคอยยังคิดอยู่ว่าคอยละกินข้าว
เพราะเก่งว่าเขาเก่งเอาป่าป่าหลายอยู่
ถ้าลงไลฟ์ก่อนกันยังมา
เอา
แกง
บ้า
เอาเพลงเสียงเพลง
แต่จะใส่บักสมเนาะมันสมได้เนาะ
เสียงเพลง
อืม
ต้องเปิดไว้มันไม่เสียงเพลง
เอาอย่างนี้แล้วบ่ เฮ้ยเมีย
ยังเพิ่งได้สี่นาที
เออถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งมีตาละติบเลยเออไอ้แม่กันบ่อยเลย
อ่าเอ้ยแม่หาฟอยได้เว้ย แม่หาฟอยให้เราหายพวกเขาลงนะ
นะ อย่าเพิ่ง
จัดการแล้ว
มาค่ะ FC ค่ะ กินข้าว
มันติดแสงไฟเขาเปิดเพลงได้เว้ย
ตังเนี่ย หืม
เขาเปิดเพลงลองเอาโพงไปด้วยนะ
ชิเหรอมากระแตบ่
นะ
มากระแตบ่
นั่นนี่
กล้องวงจรปิดนะโอ้มันเว้าซื่อๆ
นี่เขาเปิดอยู่
เอาเราเถอะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่เป็นเปิดเสียงเพลงเขาคุยมันดังว่ากบคุยกบ
โอ้โห
ตัวมันดังมันเสียงเพลงมันเบาลง
มาค่ะ FC ค่ะ กินข้าว
กินข้าวกันหน้าฝน
ทิม ทิมผัวเด้อมันนี่
ทิมพัว
เพราะว่าผัวกินแล้วมันคำหัน
อะกินกันนะฝนไซเดอร์นี่ใส่ได้ยัง
ใส่ละ
อืมไปจากมือมือแล้วนั่นเสาแรงเสาแรง
ใส่มันนี่หนึ่งวัน
เสาแรงเสาแรงเด้อ
แล้วก็ยามันเบิด
ไปกินให้ผมเลยนะตามอิ่มแล้ว
เอามาติบข้าวมาฟังดู
พักไปอันที่ก่อนบ่
ก็ยานก็ ก็ยานเบิดนี้พัดก็ยานเจ้าบ่ค่อยซื้อ
หกแล้ว
มาเด้อสิน้องเอ้ยกินข้าว
เฮ้ย
ไปที่เดียวดิ
กินแกงป่าแต่มืดแล้ว
จงเพื่อ
ตอนแรก มาแล้วก็ไม่กินแกงป่าว่ะ
อ้าวคำกันไม่ได้เยอะเลยเราก็กินแล้วแล้วเนาะ
ข้อยก็งงเงียไปหากินแล้วเหลือแต่ถ้วยบักเจ๋งแม่เจ้าหิวข้าว
อืมกินข้าวกับออมหอย นี่
อ้อมหอยกระซ่านเอ็ดนึ่งแซ่บ
เออแต่ซ่าเด็ดแสบเลยอันนี้ อันนี้แกงหอยตลาด อันนี้แกงหอยตลาดนะคะ
กระซ่านไอ้กะเพราแซ่บเด้อนัว
อืมโอ้ย
ที่แม่ที่ประสอบ
หอยกับตอนหอย
ที่แม่ที่ประสอบไอ้ทีมไปขนาดนี้อยู่แป้งเหรอโอ้ย
ทีมแล้วไป
จับยังไม่ทันเลยกู
ดีดไหวขนาดเนี่ยเพิ่นพัฒนาเฮือนเพิ่นห้องเพิ่นกวดเฮือนแวบๆนี่เอาป้า <laughs> ตัดคลิปแล้วบัดนี้อิ่มก่อนตัดคลิป โอ้ย
เออแล้วโผกันท่าโผกันท่าเนาะ
โอ้แต่ว่า ไอ้ท่าแล้วเนี่ยบ่ได้เด้อต้องติดอันกาว มันแห้งเร็ว มันเย็น
อ๋อ
ต้องปิดแอร์
ฮัลโหล
ยายยายมีความรู้สึกว่ายังไง ที่จะติดแอร์เนี่ย
จะติดเธอติดติดไปแล้ว
ค่อยรู้สึกเย็นเย็น
อ๋อเย็นๆนี่หมายถึงว่า
รู้สึก รู้สึกเหงื่อ
เย็นอากาศหรือว่ากระเป๋าเย็น
กระเป๋าก็เย็น อากาศก็เย็น
อ๋อ แต่แต่รู้สึกว่ายายจะไม่ค่อยเย็นกระเป๋าเท่าไหร่ เพราะว่าคนเย็นกระเป๋าอยู่ตรงนี้
เพราะว่า
บ่มีหันเงินเลยในกระเป๋า
เพราะว่ากระเป๋ายายมันเย็นไปหมดแล้ว
อืม อ๋อ มันเบิดมันเย็นแต่โดนล่ะ
เออ ใส่แต่เล็กกูเหมือน
อ๋อ ไป
ให้มันติดมันชอบ
เออจำ
แต่เฮาน่ะ
นี่ค่ะ
เออลุงเฮาเปิดหน้าเลย
ป้าป้าป้ากับยายก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วยายกินก่อนแล้ว
มันเป็นห่อไปนาทีมัน
ป้าเพิ่งอิ่มเดี๋ยว
โอ้ยยายมันบ่ได้กินข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินมัน
อืมค่ะ
เราฟังโฆษณาก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะ
ฮะ
ก็ขอฝาก TP Skin ไว้ด้วยนะคะ
นั่นเลยได้นั่นน่ะ
TP Skin นะคะ ถ้าใครสนใจสั่งในนามน้าต่ายกกอกได้นะคะ
ห่วยอย่าว่า
กับสั่งกับเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาก็เปิดไปเถอะ
ตัวแทนเหรอ
อย่าว่าแต่ฝน
นี่
เขาก็เปิดไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย